ครับ โอ้
สวัสดีทักทายยามมื้อแลงเนาะครับ ในวันที่ 2 กรกฎาคม 2567 ครับ ครับ วันนี้พาพี่น้องมาส่อนฮวกเนาะครับเนาะ หมายนี่ก็เป็นหมายหนองสระครับ ก็มีร่องรอยเพิ่นส่อนขึ้นไปก่อนแล้วเนาะครับเนาะ แต่ว่าสิลองลงส่อนเบิ่งครับ กะสิเป็นจั่งใดก็ไปรับชมนำกันครับ ว่าสิยังมีพอเหลือบ่เนาะครับเนาะ ครับผม ไปครับ
กัดบอกละ
มันบ่กัดเลย บ่แม่นมันกัดเลย
หลุดไปแล้ว
ย่างแล้วแต่ 5 โมง
โยงกบได้เสียงมึงลงบ่เสียงเลย กบ โยงเสียงแล้ว
นี่เทใส่ของไข่
กบมันก็เขียดตะปาด กบแรง
กบ
กบกี่
ตะปาด
อ๋อ กบ โอ้ ตัวใหญ่
เขียดตะปาด
ใส่คู่คอนั่น ข้างหลังนั่น
นี่
ปลาโยงกบเด้อ
ตัวมันไหนนะ
โอ้โห มัน ตรงนี้มันสิกัดมือ โป้หมดแล้วนี่ โป้หมดแล้วบ่ โอ้ ตาย ตาย โอ้ย ฮวกใหญ่หลายได๋ โอ้ย กูได้ลอยไป เจิมสิ โอ้ โอ้
ไปหาแม่นุชจีนุชจีไป
เดี๋ยว แล้วละพ่อ เดี๋ยวก็ไป เดี๋ยว
นี่ก็แม่น เย็นๆ หวานๆ
เอาหญ้าออกก่อนครับ บาดเดียวพอเลย มื้อนี้เช้าออกก่อนใบตอง
โอ้ หลาย บาดนี้ก็หลายเติบครับ
โอ้ บาดเดียว พอเลย
ครับผม มาเบิ่งผลงานนำกันครับ ส่อนฮวกมื้อนี้เนาะ อันนี้แหละครับ อันนี้ก็เป็นฮวกใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นฮวกใหญ่เนาะครับ นี่ก็เป็นฮวกน้อยครับ ฮวกแก้ว ฮวกหางดำเนาะครับเนาะ ผลงานมื้อนี้ก็พอได้พอหมานเนาะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนเด้อครับ สวัสดีครับ